อีหลาในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกๆคนนะคะ โอ้ยตอง666ท่าน
เป็นแนวหีแม่
พูนติจักเล่นนี่หยังบูเนี่ยนี่
ลูก
พูนผู้ใดไปซื้อให้อันที่เอาไปทิ้งอันน้อยๆเอาไปทิมติ
จ้ะ
อันที่อีหลาซื้อมาเที่ยแรกน่ะเอาไปทิมแล้วติ
มันเน่าไหมจ้ะมันเหลวคือขี้มูก
ติ มันตีมือบ่มันนี่
ติดจ้ะ
เอามา
มันเหลวเป็นน้ำ
มันเน่าก็เป็นติ
จังซุ่มกว่าปาน
เอา
เป็นจ้ะ
แสดงว่า
เบิดไปแล้วเห็นไหมเอาว่าถึงข้าวหมอ
ใส่อันนั่นไว้แม่นบ่ใส่กล่องไว้แล้วก็ปิดฝาแม่นบ่
มุ่งจักเห็น
แม่จ้ะแล้วมันก็เน่า
เป็นหยัง
ยายเข้าไปรออีหลาในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณยายมะลินะคะรักอีพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะค่ะ
ไปตอนเพิ่มเลย
<laughs> ยายสากำลังเอาของฝากจากแม่แม่กรุงเทพไปให้หลานแต่ติดฝนอยู่ดอนเอ้าฝนตกติไอ้สาฝนตกติเออฝนตกก็จะฟ้าวมาขี่มอเตอร์ไซค์นั่นมันบ่เน่าหรอกมั้งอีหยังล่ะมื้ออื่นจั่งเอามาให้ก็ได้กับข้าวเป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ่บค่ะล่ะภาษาบอกว่ามีคนแม่ๆจากกรุงเทพฝากของมาให้อีหล่าแต่ว่าภาษาติดฝนมาไม่ได้อยู่อุดร
ผู้ใดก็จะ
ขอบ แม่ๆจากกรุงเทพอันเพิ่นบ่ทันได้บอกชื่อ
ปัส
อันแม่สาแหมยายสาน่ะแหมยายสาเมืองอุดรน่ะที่ไปกับอัน
ไม่เอาแม่ตัวสิกิน มันสิกินผู้เดียว
พี่แพ้วนี่แหมลูกก็บ่ทันได้รู้หลานก็บ่ทันได้รู้จักอันป้าๆแม่ๆเบิดซุคนเนาะ
รู้จักแล้วจ้ะ
รู้จักแล้วรู้จักเออนั่นล่ะ
ยายสา
กินก๋วยเตี๋ยว
ที่ไปอยู่เรือนป้าออน
แม่นสวัสดีทั้ง 700 ท่านนะคะมีหลานคือสิบ่เหงาเนาะแม่เพิ่นว่าแม่ใหญ่อ่อนแต่กี้มีลูกสาวพู้นเขากินข้าวอยู่พู้นลูกสาวเพิ่นจักคิดฮอดแม่บ่บุคิดฮอดบ้านบ่บุหลานลูกก็ได้ชวนไปบ้านก็บ่ไปแหม
แต่หนูเอิ้นเอื้อย
เป็นลูกไม่ใช่หอยแล้ว
เป็นลูกแม่ใหญ่หอยแล้วแม่ใหญ่หอยว่า
เอาบ่เมียบ้านเอาแม่ก็คือจากไร
<laughs> แม่แตงย่านุมีลูกชายใหม่เสียงดีหล่อค่ะ
อะไรไม่อ่อน มาบอกแต่เล่าหลัก
ค่ะ <laughs> เพิ่นไปฮับอยู่ค่ะมื้อนี้ถ้าเบิ่งสิมานำบ่บุ
ไม่ใช่ปั๊มพัดปั๊มไงมัน เอาไว้เพราะว่า
อืม เก็บไว้อีก
หิวกับมันจ้ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจให้ลูกๆนะคะ ขอบคุณ สวัสดีทั้ง 745 ท่านค่ะ ป้ารอในกลุ่มแล้ว ค่ะ FC แสงทองฟินแลนด์มาให้กำลังใจอีหลา ขอบคุณนะคะ ลาขอบคุณค่ะ
เจ้าว่าเขาอ้อนมันถึงโดนเนาะ
มาแม่เฮ็ดปวกจิกเกิด เพิ่นว่าอุ้มมาแม่เฮ็ดปวกจิกเกิดแม่อ่อน เฮ้ยอยากไปหลาย ไล่แล้วก็ว่างมือเดียว มือหลังก็
ไปแล้วเจ้าก็ตลาดกัน
อันคอมเมนต์มันบ่ขึ้นค่ะ ต้องค่อยๆเลื่อน สวัสดีทั้ง 777 ท่านนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่จารุวรรณนะคะ ขอบคุณพี่จิตรสุภา นักร้องใหม่มาถึงยังจะยังค่ะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ไม่ตามรถไปหา
ที่ย่านุไปรับไงลูก ที่ย่านุไปรับ ตอนบ่ทันได้มาฮอดเพิ่นอยู่อั่น อำเภออิหยังมาไล่ตาม อำเภออิหยังที่มีอันพี่นุไปรับนะ อำเภอมันจ่าโอ้เพิ่นอยู่อำมันจ่าพ่อจ๋าด้วยนะคะ
ช่วยซื้อบัตร
บัตรละ119 บาท
ช่วยซื้อบัตรพ่อจ๋ากับหนูด้วยนะคะ ราคา 119
119 บาทค่ะ สวัสดีทั้ง 708 ท่านนะคะ แม่ๆพี่ๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกับอันเข้ากลุ่มเด้อค่ะมื้ออื่น ไลฟ์ลูกชาวนา EP ที่ 8
ทำไมอย่างเนี่ย ดีไม่ถูก
เอาอัน เขาบ่ขึ้นมากินทั้งพี่ติเขากินลังติ
เขาสอนล่
อ๋อ แชร์ให้แล้วนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี ทุกๆคนค่ะ สวัสดีทั้ง 714 ท่านนะคะ ทั้งนี้หลานเหล่นกับย่า ทั้งนั้นเพิ่นกินข้าว ย่ากินแล้ว ทั้งนั้นเพิ่นกินข้าวค่ะ
พี่น้องมากินข้าวแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเบิ่งพระให้พาเบิ่งพาเข่า พาเข่ากับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ ตำบักหุ่งทอดปลาเพิ่นไปแม่พูนมายกสะดุ้งได้ปลาทอด แล้วก็หมกหน่อไม้ผัดผักบุ้ง อีหยังนี่ ผัดกะเพราติ
ใส่
นั่นแม่
ขวหนู
โอ้ขัวหนู มีฮอดขัวหนูพี่น้อง ขัวหนูมีหอยขัวหนูมือนี่รอในกลุ่มแล้วค่ะ
ใจหนูอย่าลื
ย่าหอย่าน้องอาย พี่ตุมตามแม่ครัว อันนี้น้องวายโย
ไม่ขายพี่น้อง
ค่ะ อันนี้แอดมินค่ะ แอดมินสาวกำลังทำงาน พ่อนกไปไหน พ่อนกไปซ้อมรำค่ะ เพิ่นไปซ้อมรำค่ะไปอยู่คนละอาคารอู้เสียงเจ้าเจ้าอยู่ทางอาคารดิวโก้ค่ะ
มีอะไร
กับข้าวเป็นตาแซ่บค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าแม่กินแล้วแม่กินก็หมกหน่อไม้ อันไอ้ตามเพิ่นหมกหน่อไม้ได้กินก็หมกหน่อไม้อิ่มแล้ว น้องอายก็กิน KFC แล้วว่าหั่น จากที่เคยเป็นเครียดเป็นคนคิดมากพอได้มาเจอเสียงวิหกกลับกลายเป็นว่าหายเครียดไปเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ลูกๆเสียงวิหกช่วยบำบัดความ ที่ช่วยบำบัดความเหงาความเศร้าคลายเครียด แต่คงไม่เป็นโรคซึมเศร้าเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นโรคซึมว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าดอก ธรรมดาคนเฮาเนาะมันก็มีโรคเครียดแน่มีนู่นนี่นั่น หลายๆอย่างให้คิดก็เกิดอาการเครียด
นี่หยัง
กะ
หื
นี่กินยังไง
มาเบิ่ง ลูกๆ ที่เราชื่นชอบจังซี่เฮาสนับสนุนเฮาชื่นชอบก็สิคลายเครียดก็สิบ่ได้คิดหลาย ให้แตงแชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี แม่แตงแชร์ให้แล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแม่ก็เว้าได้ส่ำนี้ล่ะเว้าบ่เป็น เออเพิ่นน้องอาย น้องอายพูดหน่อยลูกพูดกับแม่แม่ย่าย่ายายาย
หนูเว้าบ่เป็น
ฮะ
เว้าบ่เป็น
โอ้หนูเว้าบ่เป็นพะนะ หนูเว้าบ่เป็นพะนะรอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อีพ่อจ๋ากับอีลูกจ๋าลูกหลาอีหลาน้อย ค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็เข้าเด้อค่ะเด้อ ลูกชาวนา EP ที่8ค่ะ บัตรราคา119 บาทค่ะ เข้าไปรอ